สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมมาในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ TRIUMPH TRIDENT หกหกศูนย์ นะครับซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ผมได้มีโอกาสเป็นพิธีกรด้วยนะครับวันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเจ้า TRIUMPH TRIDENT หกหกศูนย์ นั้นมันมีอะไรเด็ดมันมีอะไรดีนะครับต้องบอกว่ามันโดนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของรถสไตล์นี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสื่อมวลชนมากันเยอะมากผมก็ถือโอกาสที่รอให้เขากลับก่อนจะได้เจาะกันลึกๆเลยว่ารถมันเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในงานนะครับมีการเปิดตัวรถหลายๆรุ่นหลายๆหลายๆสีนะครับคันนี้ก็คือคันที่ผมจะเลือกใช้นะครับในการเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ต้องบอกว่ารูปลักษณ์หน้าตาของเขานะครับหล่อมากนะครับตามสไตล์รถที่จัดมาให้เป็นรถใช้ในเมืองนะครับนี่เลย ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แน่นอนครับว่าความสวยความงามของเขานะครับทำให้เราได้ตกใจกันไปว่า Triumph เนี่ยมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ที่ นี่คือที่แรกของเอเชียเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ายังไม่มีใครเห็นตัวจริงจนกระทั่งวันนี้แหละมีการเปิดตัวกันไปนะครับผมพร้อมกับมีสาวๆด้วยนะฮะนี่ฮะเราให้ดูสาวๆ Triumph นะคะน่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มต้นก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่ออกแบบมาให้ใช้กันในเมืองกันได้นะครับผมพูดง่ายๆก็คือว่ามันสามารถที่จะขี่แบบชิลๆขี่แบบหล่อๆนะครับ และก็มีในเรื่องของน้ำหนักที่เบามากนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลฮะซึ่งถือว่าเบามากๆเลยนะครับผมเป็นไงฮะ ยังไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องของ option ต่างๆนานานะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสีก็อย่างที่เห็นนะฮะมีสีให้เราชมกันหลายๆสีเลยสวยๆนั่นเลยนะครับ ไง เห็นแล้วแบบว่าอยากอยากโดนไหมอยากโดนไหม อ่าถ้าอยากโดนนะครับเรามาดูกันดีกว่า หน้าตาก็เป็นสไตล์บ้านเราก็จะเรียกว่าแบบว่าทรงแบบ naked นะครับ naked แบบเปลือยๆหล่อๆหน่อยนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมาดูกันดีกว่าเจาะกันเลย ที่ผมชอบนะครับ ในเรื่องของไฟหน้า จะเห็นได้ว่าไฟหน้านั้นเป็น Full แอล อี ดี นะครับมีโลโก้ของ Triumph นะครับ เป็นทรงกลมนะครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟ Full แอล อี ดี ที่สำคัญก็คือว่าตัวของไฟเลี้ยวเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็นแบบแนวรถสปอร์ตก็คือว่ามันจะดูแบบพลิ้วๆไหวๆงามๆหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้ การดูแล้วหล่อนะฮะเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ นี่กำลังเปิดไฟเลี้ยวให้ดูอยู่นะ เป็น Full แอล อี ดี นะครับด้านหน้าทั้งหมดนะครับ โอเค รูปทรงนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือเป็นรถใช้ในเมือง ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าความสูงเนี่ย ไม่ได้สูงมากนะครับ คนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆก็สามารถที่จะขี่ได้ อย่างผมเนี่ยขี่ก็คือเต็มขาอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเบาะออกแบบมาค่อนข้างเตี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการเว้า ให้ขาหนีบของเราเนี่ยหนีบถังหรือว่าจะหนีบในเรื่องของ subframe เนี่ยก็สามารถที่จะขี่แบบไม่มีปัญหานะครับ คนที่ตูดใหญ่ก็นั่งสบายนะครับ ด้านหลังก็อาจจะเรียกว่าลิ้มลิ้มหน่อยลิ้มลิ้มหน่อยตามสไตล์ของรถที่แบบเปลือยๆนะฮะ อันนี้ให้ดูกันในเรื่องของเบาะนะครับ มาดูกันต่อครับบริเวณด้านหน้า โช้คอัพที่ให้มาก็คือเป็นโช้คอัพโชว่านะครับ โชวะนะฮะจากโรงงานนะครับ มีการ coating เอาไว้เป็นสีดำนะครับผม ตามสไตล์เลยมีมีโลโก้ของโชว่านะครับนี่ครับชัดเจนนะครับ จาน disc นะครับมาเป็นจานคู่ครับสามร้อยสิบมิลครับ ปั๊มเป็นปั๊มคาลิเปอร์คู่นะครับ คู่แล้วก็สอง pot ครับ ซึ่งก็ต้องต้องบอกว่าสอง pot ก็เอาอยู่ฮะทาง Triumph เขา confirm มาอย่างนั้น แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีในเรื่องของตัวแผ่น plate เอ บี เอส นะครับ เบลอเลยนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ก็คือมีระบบของการ safety เป็นระบบ เอ บี เอส นะฮะ ยางที่ให้มาก็เป็นมิชลินนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งทางเมื่อกี้นี้นะครับ ทางผู้บริหารบอกว่าเป็นยางที่ใช้ได้กระทั่งแบบหมดดอกกันเลยทีเดียวนะครับ มีความทนทานมากๆเลยนะฮะ สวยฮะ บอกเลยฮะ ใครที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้ผมจะให้ดูก่อนว่า บางบางอย่างเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แคร์เท่าไหร่อย่างเรื่องของเบรกเนี่ย เป็นสอง pot ก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวมาถึงปั๊บเราก็เปลี่ยน Brembo ใส่ไปเลยก็จบไปแล้วนะครับผม อ่ะต่อนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนที่รับชมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า มาดูกันต่อนะครับ สิ่งที่ผมว่ามันดูเท่มากเลย ก็คือในเรื่องของเรือนไมล์ เรือนไมล์ตรงนี้เนี่ยมันต่อในเรื่องของระบบต่างๆ ได้เยอะมากนะครับ มี Triumph Connect นะครับ มีในเรื่องของต่อกับ GoPro ได้ ต่อกับ จี พี เอส ได้เอาเยอะ แต่ว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องของ option เสริมนะฮะ ไมล์ก็จะเป็นลักษณะของ ที เอฟ ที นะฮะ จะเห็นได้ว่าเป็นดิจิตอลหมด ไม่รู้มองเห็นกันป่ะเนี่ย โคตรสวยอะนะครับ มีเกียร์ว่าง มีวัดรอบ มีความเร็ว มีสัญญาณ เอ บี เอส ขึ้นนะครับผม และก็มีตัว option เสริมก็คือ มีบอกว่า เตือนลมยางแบนนะครับ เป็น accessory เสริมที่สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็สามารถที่จะตัด traction control ได้นะครับ คือรถคันนี้เนี่ยมี traction ด้วย จะเปิดก็ได้ จะปิดก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะควบคุมนะครับ จากบริเวณของเมาส์นะฮะเป็นจอยสติ๊กที่มือตรงนี้ได้เลย กดได้เลยครับ อยากจะกดอะไรก็กดไปนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมคงจะกดให้ดูคร่าวๆนะ ก็คือมีโหมดขับขี่ มีเนี่ยฮะเยอะแยะ ปรับที่ traction control reset to default เป็นโหมด road เป็นโหมดนู่นโหมดนี่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ขอเอาไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดว่าได้ลองเต็มๆนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่ก็คือใช้งานง่ายครับ ก็คืออยู่ที่มือนี่แหละ แล้วคุณก็กดเป็นจอยสติ๊กขึ้นขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ select start ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูกันต่อครับ ด้านขวามือก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีไฟ hazard นะครับ ไฟฉุกเฉิน กดเปิดได้นะครับ กดกึ๊บก็เปิดแล้วนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ปุ่ม start stop ธรรมดานะครับผม จะเห็นได้ว่าเป็นความแปลกใหม่ที่รถสไตล์ของรถแบบนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวมาก ให้หน้าจอหน้าปัดมาแบบนี้ครบหมดเลยนะครับ ควบคุมได้ทั้งหมด เรียกว่าในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ฉะนั้นผมบอกเลยว่ามันน่าโดนมากนะครับ นี่ฮะ อ่ะต่อเลยนะครับ ในเรื่องของถังน้ำมันครับ มีความจุถึง สิบสี่ ลิตรนะครับ เรียกว่าคนเมืองก็ขี่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเติมน้ำมันบ่อยๆได้นะครับ กับเครื่องยนต์ที่มาใหม่ๆนะครับซิงๆเลยครับ จากการ develop นะครับของทาง Triumph นะฮะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับยังคงยืนยันในเรื่องของเอกลักษณ์เดิมๆนะครับของทาง Triumph ก็คือยังคงเป็นเครื่องสามสูบอยู่นะครับ ก็เรียกว่าให้พลังเสียงที่ดุดันนะครับดุดันถึงแม้ว่าจะเป็นท่อเดิมก็ตาม และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าเป็นสามสูบที่มีแรงม้านะครับ แปดสิบเอ็ด ตัว บวกกับน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโล ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเนี่ยรวมกับเรื่องของถังน้ำมันแล้วนะครับ ก็คือรวมของเหลวแล้ว ฉะนั้นเนี่ยแรงม้าต่อกิโลเนี่ยถือว่าเบามากนะครับ เยอะมากด้วยนะฮะ อาจจะดูแบบไม่ใช่หลักร้อยร้อยร้อยแรงม้านะครับ แต่ว่า แปดสิบเอ็ด ตัวเนี่ยบวกกับน้ำหนักรถแค่นี้นะครับ มันสามารถที่จะเปิดแล้วล้อลอยได้ตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำการปิด traction แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวที่เป็น Quick Shift นะครับ จะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำขามาแบบนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้เป็น Quick Shift จากโรงงานนะครับ แต่ว่าจะมีในเรื่องของ Option เสริมนะครับ ที่มาจากโรงงานซื้อได้เลยนะครับ Quick Shift อันนี้จะเป็นทั้ง up และ down ก็คือว่าตบลงก็ได้ งัดขึ้นก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องมาทำการเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ต้องมาทำการกำคลัตช์นะครับ ซึ่งถือว่า Triumph ให้มาเหนือมากนะครับ Quick Shift Up Down นะฮะประมาณนี้นะครับ โซ่ก็เป็นโซ่ ดี ไอ ดี นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยฮะห้าสองศูนย์นะฮะ เมื่อกี้นี้พูดถึงโช้คหน้าไปแล้วโช้คหลังนะครับ ก็เป็นโช้คโชว่าเหมือนกันเห็นไหมฮะ มีสติกเกอร์เล็กๆว่าโชว่า ปรับค่าได้นะครับค่าก็เห็นว่ามีปรับ preload ได้ แต่ปรับรีบง rebound อะไรได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าผมส่องแล้วผมพยายามมองยังหาไม่เจอนะครับผม ส่วนในเรื่องของตัวเฟรมนะครับ เฟรมตัวนี้เนี่ยเป็นเฟรมเหล็กกล้านะครับ ไม่ใช่เป็นเฟรมอลูมิเนียม ฉะนั้นจะมีในเรื่องของความแข็งแรงค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าบริเวณเปท้ายเนี่ยนะครับ ออกแบบมาเพื่อที่จะให้รูปทรงของบริเวณบั้นท้ายเนี่ยสวยงามนะครับ มองปั๊บก็จะเป็นรถแบบโล้นๆสไตล์แบบดุๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าพร้อมที่จะให้เพื่อนๆนั้นถอดในเรื่องของกันดีดบังโคลนนะครับ เพื่อที่จะให้มันหล่อๆได้แบบผิดกฎหมายนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับผิดกฎหมายแล้วถ้าเกิดว่าเปลือยนะฮะ เพราะว่าตัวกันดีดตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันดีดที่มีผนวกในเรื่องของตัวป้ายทะเบียนเอาไว้นะครับผมประมาณนี้ครับ เห็นไหม อ่า ซึ่งสังเกตดูว่าบริเวณของสวิงอาร์มนะครับก็ออกแบบมาให้ดูแล้วสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม อ่ะเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของท่อไอเสียนะครับ จะเห็นได้ว่าท่อเป็นท่อลอดล่างนะครับ ท่อเป็นลักษณะคือวางแรงจีอยู่ด้านล่าง เพื่อที่จะให้รถนั้นพลิกโค้งง่าย แล้วก็ให้ซุ้มเสียงที่ดุดันนะครับ ตามสไตล์ของสามสูบ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมได้เห็นทางวิศวกรเขาได้มีการ สตาร์ทโชว์แล้วนะครับ บอกเลยว่าเสียงโหดมากนะครับ โหดมากนะครับ อ่าคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูณขนาดนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า จะช็อกก่อนวันนั้นกว่ากว่าในเรื่องของ option ต่างๆ ก็คือราคาที่เขาเปิดตัวครับ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถือว่าโดนมากนะครับ เอาเป็นว่าทุกค่ายเนี่ยราคา มาเจอราคานี้เข้าไปเนี่ย เราจะได้เห็นคนใช้ Triumph เยอะมากขึ้นนะครับในประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วใน ประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ราคาเปิดตัวยัง สามแสนสอง สามแสนหนึ่งห้า แต่มาเจอเมืองไทยตัดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนเลยกล้ามาสู้ราคาอย่างนี้ได้นะ โดยเฉพาะนี่คือแบรนด์อังกฤษนะฮะนี่ฮะสีแบบงามๆเงาๆนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีสีขาวอยู่นู่นนะฮะเห็นไหมฮะ สื่อกำลังถ่ายกันอยู่นะฮะสีขาวขาวมุกขาวนวลนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ สวยมาก สามแสนเก้าพัน บาทครับผม เป็นไง สวยไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึง ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเวลาที่เราซ้อนเนี่ยเราเราเราขึ้นคล่อมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยออกแบบมาให้ขี่ง่าย คนเอเชียขี่ได้หล่อเหมือนทอมครูซอย่างแน่นอน ก็คือพอเราขึ้นคล่อมปั๊บเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า มันยังนั่งแบบสบายๆชิลๆนะครับ แล้วถ้าในเรื่องของ fitment ในการจัดทรง มันเป็นรถในแนวของ street use จริงๆ ก็คือ จะเห็นได้ว่าแฮนด์เราเนี่ยนะครับ แขนเราเนี่ยไม่ได้กางโก่งมากมายนักนะครับ ขี่พอดี แล้วเวลาที่เราขึ้นพักเท้าปั๊บ มันเป็นรถที่ขี่แบบเนี่ยฮะทรงแบบพอดีพอดีเลย บวกกับในเรื่องของการวางทรงของ layout ถังเนี่ยให้มันหนีบเพื่อที่จะขี่ง่าย เทโค้งง่ายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขี่แบบไม่เกร็ง ขี่แบบไม่เครียดเลยนะครับ นี่แหละครับทรงนะครับ รวมถึงสายซ้อนนะครับ เรามาดูสายซ้อนกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะซื้อรถทีก็ต้องต้องต้องถามเมีย สายซ้อนนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะดูเล็กแต่จริงๆแล้วมันไม่เล็กนะครับเพราะว่าเมื่อนั่งไปปั๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่านั่งแบบสบายๆนะครับอาจจะมีคนที่ตูดใหญ่ๆนะอาจจะหลุดตูดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าสายซ้อนแบบขาวๆหมวยๆสวยๆเซ็กๆเนี่ยนะครับนั่งพอดีพอดีกอดพอดีไม่ต้องเอียงตัวเยอะนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเขานั่งกันแบบพอดีพอดีเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบก็แน่นอนครับเปลี่ยนโฮมเปลี่ยนแฮนด์ให้เป็นแฮนด์เตี้ยกว่านี้ก็ได้ซึ่งอันนั้นก็คือเรื่องของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยแบบว่า standard original เนี่ยถือว่าจบนะครับอย่างในเรื่องของตัวบงเบรกก็เป็นก้านเหรียญนะครับปรับปรับได้นิ้วยาวนิ้วสั้นก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยนะครับผมมีอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ เมื่อกี้เนี่ยทางวิศวกรเขาทำการ reset ให้เพราะว่าตาม policy แล้วเนี่ยในการที่รถเอาออกมาโชว์ของ Triumph เนี่ยจะสามารถสตาร์ทได้แค่หนเดียวนะครับเมื่อกี้นี้ผมขอเขาว่าผมอยากให้เพื่อนๆที่รับชมทางบ้านลองฟังเสียงของสามสูบ Triumph ว่าเป็นอย่างไรฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือกุญแจนะครับ กุญแจนี่กุญแจนะครับ มาแบบสไตล์อังกฤษเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับทีมงานนะครับตากล้องจำเป็น <laughs> ตากล้องจำเป็นนะฮะเนี่ยฮะบริเวณแผงคอนะครับก็จิ้มรูกุญแจเข้าไปปุ๊บเข้าไปนะครับแล้วเราก็เปิดปุ๊บพอเปิดปั๊บก็จะเห็นได้ว่าขึ้นมาทุกอย่างนะครับอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่า indicator นะครับตัวหน่วยวัดต่างๆก็จะขึ้นมาเนี่ยครับปืด เห็นไหม ดูแบบเฟี้ยวมากนะครับเป็น ที เอฟ ที นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูครับเพราะอันนี้ขอเขาไว้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนรายการ Johnrider นะครับ มาฟังเสียงกันว่าเครื่องสามสูบของเจ้า Trident หกหกศูนย์ เป็นอย่างไร นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ กดนิ่มๆนุ่มๆนวลๆ อ้าวไม่ติดนะฮะต้องกำคลัตช์นะฮะ ประมาณนี้ฮะ เรารอให้เครื่อง warm ให้น้ำมันเครื่องมันไหลวิ่ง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 ไปก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของท่อเดิมก็ตามนะครับเนี่ยฮะ แต่ว่าแรงอัดเนี่ยมหาศาลเลยนะครับพุ่งพรวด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 เข้ามือเลย นะครับเสียงหวานมากครับเสียงหวานมาก สามสูบหกร้อยหกสิบซีซี นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ฟังดูนะครับว่าอัตราเร่งที่เขาบอกว่าแรงม้าแปดสิบเอ็ดตัวแต่แรง torque เนี่ยขนาดเป็นไปอย่างนี้เลยฮะขนาดไปเลยนะฮะคือรอบรอบต่ำรอบกลางรอบสูงแรง torque หรือว่าแรงบิดในมือเนี่ยมีตลอดคือเปิดปั๊บมาเปิดปั๊บมาฉะนั้นแค่เลียคลัตช์ดีดนิดเดียวเนี่ยคันนี้ลอยแน่นอนรับรองว่าลอยแน่นอนเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนนะครับ โอ้โห นี่ฮะมาดูมาดูในเรื่องของเรือนไมล์นิดนึงนะครับว่าจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรือนไมล์เนี่ยนะครับมีการเปิดคันเร่งปั๊บคุณดูในเรื่องของตัว indicator นะครับของ อาร์ พี เอ็ม นะครับว่ามันเป็นยังไงโหดมากครับดูนะครับ นี่ครับมีเป็น shift light ของในตัวเลยฮะ บิดนิดเดียวครับรอบฟาดไปหมื่น นี่ฮะเป็นไง รอบฟาดไปหมื่นหมื่นหนึ่งพันแบบง่ายๆฉะนั้นผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่โหดมากสำหรับในเรื่องของคนที่อยากจะซื้อรถในคลาสประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบนะครับที่อยากจะได้เป็นมือใหม่หัดขับมือใหม่ออกมาปั๊บแรงเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยมันจึงเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆกับเจ้า TRIUMPH TRIDENT หกหกศูนย์ นะครับซึ่งสิ่งที่ผมทราบมาก็คือว่าขนาดนี้เนี่ยราคาของเราเนี่ย สามแสนเก้าพัน บาทเนี่ยเขามีในเรื่องของตัวโปรโมชั่นด้วยนะครับซึ่งโปรอันนี้เนี่ยจะเป็นทางกรุงศรีมั้งนะครับถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะเขาจะ co-finance กันและสามารถที่จะจองได้แล้วไม่ว่าจะเป็น Triumph ที่รามคำแหง Triumph รังสิตหรือว่า Triumph ต่างจังหวัดคือ คุณคุณไปจองก่อนเลยรถต้องบอกนิดนึงรอนิดนึงเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจะต้องทำการประกอบแล้วก็ ship ไปที่ที่อังกฤษแล้วก็ตีกลับมาเนี่ยมันจึงต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่าจองตอนนี้เนี่ยรถจะมาจริงๆเลยเนี่ยที่พูดง่ายๆคือขายได้เลยเนี่ยนะครับก็คือประมาณเดือนมกราไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ใครที่ซื้อก่อนก็มีโอกาสที่จะรอก่อนตอนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วหวยออกเมื่อวานไปแล้วนะครับอีกแค่เดือนครึ่งครึ่งเดือนครึ่งเองคุณก็สามารถที่จะขี่เจ้า Trident หกหกศูนย์ ได้และนี่ก็คือการรีวิวแบบมินิรีวิวจริงๆเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้ขับขี่ยังไม่มีโอกาสได้เอาไปลองเต็มๆว่าเกียร์ quick ชง quickshift เป็นอย่างไรแต่เอาไปว่าในงานมอเตอร์โชว์อะมอเตอร์เอ็กโปเนี่ยวันที่สองธันวาคมเนี่ยคุณจะได้เห็นตัวเป็นๆเลยสี่สีสี่สไตล์นะครับของทาง Triumph ที่เขาจะเอามาโชว์กันในงานจะเป็นอย่างไรก็ต้องลองไปดูกันรวมถึงโปรโมชั่นในงานมอเตอร์เอ็กโปด้วยนี่แหละครับคู่แข่งที่น่ากลัวของค่ายญี่ปุ่นณขนาดนี้ซึ่ง โหดมาก สามแสนเก้าพัน บาทแม่งโคตรถูกในราคานั้นนะราคานั้นนะคือบางคนบอกว่าโอ้ยแค่ สามหมื่น กูยังไม่มีเงินซื้อเลยแต่ถ้าเกิดคนจะซื้อราคา สามแสน กว่าเนี่ยตัวเลือกมีเยอะก็จริงแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันมาถึงมันแย่งซีนเลย สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองใครสนใจก็ลองไปดู Triumph ได้นะจ๊ะเอาละเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยมางาน Triumph มาเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรบอกเลยครับว่าเย็นนี้อย่าลืมเปิดดูนะครับ Johnrider เพราะว่าเย็นนี้มีเซอร์ไพรส์เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับตากล้องของผมด้วยนะครับวันนี้แบบเป็นแขกรับเชิญแบบไม่งงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนเย็นครับสวัสดีครับ